การแถลงนโยบายของรัฐบาล อนุทิน เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากในปีนี้ โดยมีรายละเอียดที่สำคัญเกี่ยวกับทิศทางการบริหารงานของรัฐบาลที่เสนอในช่วงระหว่างการประชุมรัฐสภาวันที่ 29-30 กันยายนนี้ ในวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมามีการประชุมคณะกรรมการประสานงาน 3 ฝ่าย ซึ่งประกอบด้วยคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส และสมาชิกวุฒิสภา สว ภายใต้การนำของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้มีมติให้มีการแถลงนโยบายในวันที่กล่าวถึงข้างต้น โดยมีการกำหนดกรอบเวลาสำหรับการอภิปรายไว้ โดยแบ่งให้รัฐบาลและพันธมิตร 6 ชั่วโมงฝ่ายค้าน 15 ชั่วโมง และวุฒิสภา 3 ชั่วโมงจากทั้งหมดนี้พรรคเพื่อไทย ซึ่งประกาศไม่เข้าร่วมงานมีเวลา 6 ชั่วโมงสำหรับอภิปรายในขณะที่นักการเมืองจากพรรคประชาชนและพรรคฝ่ายค้าน อื่นๆจะมีเวลา 9 ชั่วโมงในการอภิปรายเพิ่มเติม นายอนุทินชาญวีรกุล ในฐานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ชี้แจงถึงความจำเป็นในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนวันที่ 30 กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีงบประมาณ 2568 บอกว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเร่งรัดการทำงานของรัฐบาลที่เหลืออยู่เพียง 4 เดือน นอกจากนี้ในคืนวันที่ 24 กันยายน นายกรัฐมนตรีได้เรียกการประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาแผนการยุบสภาในเดือนมกราคมปีหน้า และกำหนดให้มีการเลือกตั้งในช่วงเดือนมีนาคม หรือไม่เกินเดือนเมษายน ปี 2569 อย่างไรก็ตามมีการเสนอให้มีการทำประชามติเพื่อให้ประชาชน สามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะให้มีความเห็นประชาชนมากขึ้นในช่วงการเลือกตั้งต่อไป ตอนนี้เอกสารนโยบายบรรจุไว้เพียง 7 หน้า ไม่รวมภาคผนวก ซึ่งแสดงความแตกต่างจากรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่มีเนื้อหามากกว่านี้ เนื่องจากต้องเน้นในการจัดทำแผนการที่ควรระบุถึงนโยบายเร่งด่วนในกรอบของนโยบาย 5 ด้านและ 15 นโยบายเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนเป็นหลัก 3 หลักการที่รัฐบาลยึดถือ ในเอกสารการแถลงดังกล่าวระบุถึงหลักการสำคัญ 3 ประการที่รัฐบาลจะยึดมั่นได้แก่ 1. การปกป้องและรักษาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 2. ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. ยึดมั่นในหลักนิติธรรมและความเป็นธรรมในการบังคับใช้กฎหมาย รัฐบาลได้บรรยายถึงความท้าทายหลายด้านที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันและการดำเนินธุรกิจของประชาชน รัฐบาลตั้งเป้าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่อาจเกิดขึ้นเช่นภัย จากเศรษฐกิจความมั่นคงสังคม และปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเป้าหมายในการเสนอนโยบายมีทั้งหมด 5 ด้านหลักที่รวมถึง 1. ด้านเศรษฐกิจมีนโยบายที่สนับสนุนการสร้างรายได้ผู้ประกอบการและการท่องเที่ยว 2. ด้านความมั่นคงเน้นการจัดการเรื่องความขัดแย้งและการปกป้องเขตแดน 3. ด้านสังคมมุ่งผลักดันให้ปราบปรามการพนันและการทุจริต 4. ด้านสิ่งแวดล้อมพัฒนามาตรการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 5. ด้านการบริหารภาครัฐนำเสนอการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และการปฏิรูปกฎหมาย นโยบายเหล่านี้จะส่งผลต่ออนาคตของประเทศไทยอย่างไร และใครคือผู้ที่จะได้ประโยชน์จากการตัดสินใจนี้ ขอเชิญชวนให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางและนโยบายเหล่านี้ลงในคอมเมนต์ด้านล่าง